สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว itel S25 Ultra 2025 สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับดีไซน์สุดหรูและฟีเจอร์ที่น่าทึ่ง ในราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงได้ ดีไซน์และหน้าจอที่น่าประทับใจ itel S25 Ultra มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.78 นิ้วความละเอียด Full HD บวก 1080 x 2436 พิกเซล ที่ให้สีสันสดใสและคมชัดรองรับ Refresh Rate 120 Hz ทำให้การเลื่อนหน้าจอลื่นไหล และมีความสว่างสูงสุดถึง 1,400 นิตส์ช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนแม้ในที่กลางแจ้ง ดีไซน์ของตัวเครื่องบางเพียง 6.9 มิลลิเมตร และน้ำหนักเพียง 163 กรัมทำให้ถือจับได้อย่างสบายมือพร้อมกับกระจก Corning Gorilla Glass 7i ที่เพิ่มความทนทานและมีการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP64 กล้องที่ตอบโจทย์ทุกการถ่ายภาพ กล้องหลังคู่ประกอบด้วยกล้องหลักความละเอียด 50MP รูรับแสง f 1.6 ที่ช่วยให้ถ่ายภาพได้ดีในที่แสงน้อย และกล้องมาโครสำหรับถ่ายภาพระยะใกล้ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32MP เหมาะสำหรับการเซลฟี่และวิดีโอคอล การบันทึกวิดีโอรองรับความละเอียดสูงสุด 1440p ที่ 30 fps ทั้งกล้องหน้าและหลังพร้อมฟีเจอร์เสริมต่างๆ เช่น HDR โหมดกลางคืน และโหมดพาโนรามา ประสิทธิภาพและการใช้งาน itel S25 Ultra ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Unisoc T620 แบบ Octa-Core ที่มีประสิทธิภาพเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปและการเล่นเกมเบาๆ มาพร้อมกับแรม 8 GB และพื้นที่เก็บข้อมูลภายในสูงสุด 512 GB รองรับการใช้งานหลายแอปพร้อมกันได้อย่างราบรื่น ระบบปฏิบัติการ Android 14 พร้อมกับ itel OS 14.5 ที่มีการปรับแต่งเพื่อประสบการณ์การใช้งานที่ดีขึ้น และรับประกันการอัปเดต Android อย่างน้อย 2 เวอร์ชัน แบตเตอรี่และการชาร์จ แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการใช้งานได้ตลอดวันและรองรับการชาร์จเร็ว 18W ผ่านพอร์ต USB Type-C ทำให้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบาย สีสันและการออกแบบที่โดดเด่น itel S25 Ultra มีให้เลือก 3 สีได้แก่ Bromo Black Komodo Ocean และ Meteor Titanium ซึ่งแต่ละสีมีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวเครื่อง สรุป itel S25 Ultra 2025 เป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าเกินราคา ด้วยดีไซน์ที่สวยงามหน้าจอคุณภาพสูงกล้องที่ตอบโจทย์การถ่ายภาพและประสิทธิภาพที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาสมาร์ทโฟนที่มีฟีเจอร์ครบครันในราคาที่ไม่แพง หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AUTOsmartphone ของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมครับ